มาดูวิถีการโคจรของดาว สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนะครับ ใน เดือนกันยายนนี้เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 24 กันยายน พระศุกร์โคจรอยู่ที่ราศี สิงห์นะครับ ที่เรือนพันธุ ช่วงนี้คุณจะได้ ดูแลเอาใจใส่ คนในครอบครัวมากขึ้น อยู่ใน สถานที่อันมั่นคง ในบ้านในเรือนในครอบครัวในสถานที่ทำงานประกอบการ นะครับ ดาวอาทิตย์เป็นเกษตร นะคำว่าเกษตรก็คือเสถียรภาพความมั่นคงความเข้มแข็งที่เรือนพันธุ ดังนั้นก็ถือว่าเรื่องครอบครัวดีมาก นะครับ แต่ขณะเดียวกันในช่วงต้นเดือนนี้ อาทิตย์ณวาง โคจรร่วมกับพระเสาร์ พึงระวังเรื่องฟืนไฟ แล้วก็ความร้อนรนกระวนกระวายเรื่องการช่วยเหลือเกื้อหนุนครอบครัวนะครับ นี่คืออาทิตย์ร่วมกับ พระเสาร์ พระเสาร์นี่คือดาวศุภะ แล้วก็โคจรถอยหลังมาที่เรือนพันธุนะครับ หรือบางทีก็อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ มาพบมาสู่มาหา มาเยี่ยมคุณที่บ้านให้เข้าใจว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนะครับ นี่คือ ดาวศุภะ ศุภะแปลว่าการช่วยเหลือเกื้อหนุนก็ได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้นะครับ ทำให้คุณค่อนข้างจะ ร้อนใจอยู่พอสมควร แต่ก็จะมีความมั่นคงดี เพราะอาทิตย์นั้นเป็นเกษตรนะครับ อยู่ที่เรือนพันธุนะ ในช่วง ต้นเดือนนี้นะครับ แล้วก็ไปจนถึงวันที่ 17 กันยายน พระอาทิตย์ก็ยังคงเสถียรภาพดีมากนะครับ เรื่องของครอบครัว เรื่องของสุขภาพร่างกายโครงสร้างร่างกายช่วงนี้ก็ เรื่องเลือดเรื่องลมเรื่องหัวใจก็โอเค ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ส่วนตัวคุณเองพระศุกร์นะครับ ในเรือนนวางนั้นก็จะได้รับผลกระทบอยู่หน่อยก็ตรงที่ว่าถดถอยท้อถอยลง นะออร่า มักจะหายนะครับ เพราะว่าพระศุกร์นั้นดับ ถูกอิทธิพลของอาทิตย์เข้าครอบงำนะครับ บางทีความสง่าผ่าเผยก็อาจจะหมดสิ้นเปลืองไป นะครับ บางคนก็อาจจะผอมลง อาจจะซีดเซียวลงนะครับ อันนี้ช่วงที่พระอาทิตย์ร่วมกับ พระศุกร์คือตัวคุณ นะครับ วันที่ 17 พระ อาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ ร่วมกับพระพุธพระพุธนี้เป็นเกษตรตลอดทั้งเดือนนะครับ แล้วก็จะพักและมนก็คือถอยหลังและหยุดนิ่งอยู่ในเรือนปุตตะ นะก็จะข้องเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับ แล้วก็ถ้าใครค้าขายก็เป็นช่วงที่ดีที่จะได้พบปะกับลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับเมื่อพระอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยนี่คือการทำสัญญาการติดต่อการสื่อสาร นะครับการเริ่มต้นใดๆกิจการงานก้าวหน้านะครับ อาทิตย์เล็งกับพฤหัสบดีพฤหัสบดีนี้คือดาวลาภะลาภผลรายได้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเป็นเกษตรเมื่ออาทิตย์เข้ามาส่องนี่คือโชคลาภผล ที่จะบังเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงต้นเดือนนี้นะวันที่1เนี่ย พระฤหัสบดี ยังโคจรถอยหลังแต่ก็เป็นเทวีโชคที่เรือนอริ นะครับ ร่วมกับพระราหูก็คือดาวประจำเรือนกัมมะ โชคลาภผลขึ้นอยู่กับการแก้ไขปัญหางาน งานใดๆมีปัญหางานใดๆที่ค่อนข้างจะคิดมากทำให้คุณต้องเครียดนะหรือเรียกว่ามีภาระใหญ่จากงานนั้นเข้ามา ก็จะแฝงด้วยโชคลาภผลอยู่ในนั้นเช่นเดียวกันส่วนในช่วงกลางเดือนไปพฤหัสก็จะเริ่มขยับนะครับมาอยู่ที่ราศีพิจิกซึ่งเป็นเรือนปัตตนิคู่ของคนรักมีโชคลาภผลปรากฏอยู่ตรงนั้นดาวประจำเรือนการเงินคือพุธก็โคจรเข้ามาเป็นเกษตรที่เรือนปุตตะ ในความหมายดาวการเงินมาปุตตะนี่จะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้ช่องทางการทำมาหากินใหม่คุณอาจจะได้ลูกค้าใหม่เรื่องของเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยของคุณที่จ่ายออกไปให้กับลูกหลานบริวารมันไปสร้างเสถียรภาพความมั่นคงแล้วขณะเดียวกัน พระพุธนี่ก็เป็นมหาอุดที่เรือนปุตตะนะครับส่วนที่คุณจะภูมิใจและรับผิดชอบเรื่องของลูกหลานบริวารก็มายิ่งพออาทิตย์เข้ามาแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นช่วงอบรมพัฒนาปัญญาของตัวเองนะครับหรือจะอบรมลูกหลานบริวารหรือใครจะมีสินค้าทำการโปรโมทโฆษณาก็จะประสบความสำเร็จดีนะครับ นี่คือดาวประจำเรือนการเงินมาเป็นเกษตรที่เรือนปุตตะ นะครับ ส่วนเรื่องของความรัก โอ้ พระอังคาร คือดาวประจำเรือนปัตตานี ราศีพิจิกเรื่องของคู่ครองคนรักมาเป็นปะเกษตรกลุ่มรักค่อนข้างจะหนักอกหนักใจ ตั้งแต่นู่นละ วันที่10สิงหาคมเป็นต้นมานะครับแล้วก็อยู่ไปจนถึงประมาณตุลาคมนะครับอังคารกลุ่มรัก แล้วก็เป็นประ แล้วก็อังคารคือดาววินาศมาเป็นราชาโชค จะรับภาระความหนักอกหนักใจเรื่องของความรัก นะครับ คนที่ยังโสดอยู่ก็ไปหนักอกหนักใจเรื่องของความรักของคนอื่นเขา นะครับ มันก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาให้รับผิดชอบหรือจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ของผู้ที่เป็นคู่ครองคนรัก และตัวเองก็พึงระวังด้วยดาววินาศนะเข้ามากลุ่มลักนะครับ เรื่องของเลือดลมนะ แล้วก็ดินฟ้าอากาศต่างๆก็ควรที่จะระวัง ปกติชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นคนหนักแน่นมั่นคง แข็งแรงเข้มแข็ง แต่เมื่ออังคารเป็นประกุมลักษ์เซได้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อย ช่วงนี้สุขภาพจะไม่ค่อยดี เพราะเรื่องของลมดินฟ้าอากาศนะครับ แต่ถ้ารู้แล้วก็ป้องกันแก้ไขก็จะเป็นการดี ช่วงที่จะ ต้องระมัดระวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือช่วงที่พระอังคารในเรือนนวาง โคจรเป็นนิจในราศีกรกฎ วันที่ 17 ถึงวันที่ 24 กันยายน อังคารนวางเป็นนิจในราศีกรกฎ นะครับถ้าเป็นเรื่องของ อวัยวะก็เป็นช่วงลมช่วงปอด ลมหายใจเข้าออกนะครับ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติได้ แรงดันหรือเรื่องของลม การสูบฉีดพลังงานในอกเรื่องของเลือดลมนะครับ ค่อนข้างจะมีปัญหา ระวังเรื่องกรดไหลย้อน ระวังเรื่องความดันมันตกนะครับพักผ่อนน้อยแล้วจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 24 กันยายน ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ วันที่ 4 ถึง 6 อังคารจะมาเป็นวรโคตกุมลักษ์ อันนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองและสุขภาพของคนที่รักด้วย นะครับ พึงระวังเรื่องของความเร็วต่างๆเข้ามาด้วย นะครับ วันที่ 17 พระอาทิตย์ย้ายนะครับ เป็นช่วงเดียวกับที่พระอังคารณวางเข้ามาเป็นนิจ ถึงจะมี สุขภาพร่างกายไม่ดีหรือมีเหตุเสี่ยงใดๆก็ตามนะครับ ก็จะยังมีมิตรเกื้อหนุน มีลูกหลานบริวารคอยช่วยเหลือ อาทิตย์ มาส่องที่เรือนปุตตะ ดาวปุตตะเป็นเกษตร แล้วก็เล็งไปที่พฤหัสบดี นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องไว้วางใจลูกหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับ วันที่ 24 พระศุกร์คือตัวคุณเนี่ย จะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะช่วงนี้เป็นนิจ คำว่าดาวตนุลักษ์มาเป็นนิจในเรือนปุตตะก็คือเรื่องของอารมณ์ของคุณ นะครับจะมีเหตุผิดปกติ บางทีก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะครับ อันนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองแต่การที่พระศุกร์ มาโคจรร่วมกับพระพุธถึงจะไม่สบายบ้างแต่ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์พุธเป็นมหาอุดและเป็นเกษตรเป็นคู่ธาตุกับพระศุกร์ก็ยังเกื้อหนุนกันอยู่ นะครับแล้วก็มีพฤหัสเล็งมานะก็ยังถือว่า มี คนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนการได้ซึ่งกัลยาณมิตรได้ซึ่งที่ปรึกษาได้หมอได้แพทย์ที่ดีนะครับก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วอาทิตย์มาอย่างนี้เนี่ยอาทิตย์มาส่องถึงพฤหัสบดีจรด้วยนะครับโชคลาภผลก็จะปรากฏเด่นชัดตั้งแต่วันที่17กันยายนจนไปถึงวันที่16 17ตุลาคมโดยประมาณนะครับก็เป็นโอกาสของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับแต่วันที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการถูกของมีคมหรือเรื่องของ อุบัติเหตุ รถราพาหนะ หรือเหตุเกิดในบ้านในเรือนในโรงงานที่ประกอบการนะครับ คือวันที่25ไปจนถึงสิ้นเดือน ในเรือนนวางอังคารจะโคจรร่วมกับพระเสาร์ นะครับ ใครที่มีญาติผู้ใหญ่ต้องดูแลญาติผู้ใหญ่เพราะบางทีก็อาจจะ หน้ามืด บางทีอาจจะล้มนะแล้วก็เรื่องของเลือดลมไม่ค่อยจะดีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่ หรืออุบัติเหตุ กับรถราพาหนะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแต่ เป็นช่วงที่คุณจะต้องแก้เคล็ด ที่บ้านดูอะไรผุผุพังพังโดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟ นะครับ เสียหายได้ถ้าไม่แก้ไขตั้งแต่วันนี้ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับรถราพาหนะนะครับ เรื่องระบบส่งกำลังเรื่องไฟเรื่องแบตเตอรี่นะครับ พิจารณาให้ถี่ถ้วนป้องกันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไหล่ก็ถือว่าไม่ประมาท นะเรื่องเสียหายก็จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดก็เกิดน้อยนะครับ